ว่าทำไงดีวะเนี่ย
ใจเย็นๆครับเฮีย
แล้วเราต้องทำไงต่อดีล่ะ
เฮียต้องแน่ใจว่าลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงานจริงๆครับ
หรือดูนี่มันยังไม่ชัดอีกเหรอ
ชัดระดับ โฟร์ เค เลยนะครับ
ทำไงต่อดีล่ะ
เฮียต้องกรอกแบบส่งตัวลูกจ้างเข้ารับการรักษาพยาบาลกทสี่สิบสี่ครับ
มา เอามา แล้วไงต่อ
ให้ลูกจ้างนำไปแสดงกับโรงพยาบาลที่ทำความตกลงกับกองทุนเงินทดแทนไว้ครับ
แค่นี้
ยังครับ เฮียต้องนำสำเนานี้ไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคม พร้อมแบบแจ้งการประสบอันตรายกทสิบหกและใบรับรองแพทย์ครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยค่อยยังชั่วใจหายหมดเลย
แต่เฮียต้องจำไว้นะครับ
ว่า
เฮียส่งลูกจ้างเข้ารับการรักษาตามแบบกทสี่สิบสี่ หากพบว่าลูกจ้างไม่มีสิทธิ์ในกองทุนเงินทดแทนเฮียจะต้องเป็นผู้จ่ายค่ารักษาพยาบาลเองทั้งหมดครับ
ขอให้มันหายเถอะมันจะสักกี่บาทกันเชียว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อานพเหรอ อ่าประเมินค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่อ่ะ ฮะ ห้าแสนหรือว่าอานพอ่ะมันบาดเจ็บจากการทำงานหรือเปล่า
ผมว่าก็น่าจะใช่นะครับ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโอ๊ตไปดูอานพก่อนแล้วกันขอบใจขอบใจมาก
ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ นายจ้างอุ่นใจลูกจ้างปลอดภัยด้วยกองทุนเงินทดแทน